สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตามที่ได้ตกลงกันไว้ครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ไร่นา แต่ถ้าผมจะพาไปต่างจังหวัดมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับผมเลยจะพามาที่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนี่แหละในพื้นที่ของเขตสะพานสูงที่เขามีการทำไร่นาสวนผสมมานานแล้วครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณลุงณรงค์บัวศรีเจ้าของพื้นที่ตรงนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาที่ไปทำไมเราถึงมาทำอะไรแบบนี้ในกรุงเทพมหานคร
คือจะลุงจะเล่าให้ฟังเพราะว่าการทำเกษตรของลุงทำมาตั้ง กับพ่ออยู่กับพ่อกับแม่ก็ทำกันเรื่อยมา มากระทั่งปัจจุบันเนี่ย คือสมัยก่อนที่ทำอยู่กับพ่อกับแม่จะทำพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
คือลักษณะการทำสมัยก่อนโน้นจะทำกันด้วยควาย นะฮะทำมาลุงก็เลี้ยงควายมาตั้งแต่เด็กๆการทำ พืชเชิงเดี่ยวก็หมายถึงว่า ทำนาข้าวอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วพอเรื่องนาข้าวจบแล้วตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันแล้วกันสมัยรุ่นลุงก็เดินเที่ยวกันมั่งอะไรกันมั่ง
ครับ
หาปลาตกปลาอะไรกันเป็นตามสนุกสนานไปอย่างนั้น แต่มาปัจจุบันเนี่ยถ้าเราขืนไปทำอยู่แบบนั้นเนี่ย ถ้าเกิดข้าวมันเสีย
ครับ
ใช่ไหมน้ำมันมาน้ำท่วมหรือโดนภัยพิบัติอะไรต่างๆเข้ามาข้าวเสียเราจะเอาอะไรกิน
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นลุงก็จึงมาปรับพื้นที่ที่จากพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย
อืม
มาทำคันล้อม คือทำเป็นลักษณะไร่นาสวนผสม
คันคันล้อมนี่คือจะเป็นลักษณะคลองคูคลองหรืออ๋อ
เป็น ใช่ใช่ ขุดเอาดินในนาเนี่ยเอามาตั้งเป็นคันล้อมเพื่อไม่ให้น้ำท่วม
ครับ
แล้วส่วนในคูที่เราขุดดินขึ้นไปไว้เนี่ยมันก็จะเป็นคูน้ำช่วงนั้นเราก็ปล่อยปลาได้ นะแต่ประโยชน์ประโยชน์ก็คือคันกั้นน้ำประโยชน์ที่สอง คือได้ปลาด้วย
ครับ
แล้วได้น้ำไว้ใช้ในแปลงเกษตรด้วย
อืม
ประโยชน์คือการกั้นน้ำใช่ไหม เนี่ยเราก็ได้ทั้งปลาได้ทั้งน้ำรดน้ำต้นไม้และกันไม่ให้น้ำท่วมในในแปลงข้างล่าง
ครับ
พืชผลเราก็ไม่เสียหายนะเราเราบนหลังร่องเราก็ปลูกมันสารพัดสารเพมันคือปลูกของที่เรากิน
อืม ครับ
กินได้ เหลือจากกินแล้วก็ขาย มันก็ทำให้เรามี รายได้หลายอย่างเช่นหนึ่งนาข้าว
ครับ
สองพืชผล
อืม
บนหลังหลังร่อง
ครับ
สามเรื่อง ปลาในแหล่งน้ำ ทำให้ลุงอยู่ได้ตลอดอะไรมันเสียไปอย่างหนึ่งอีกสองอย่างเราก็ยังอยู่
ทำมากี่ปีแล้วครับกับไร่นาสวนผสมเนี่ย
สำหรับอะไรนาสวนผสมนี่ก็ทำมาประมาณสัก สามสิบกว่าปีอายุของลุงนะแต่ส่วนอายุของคุณพ่อคุณแม่มันไม่ใช่ไรนาสวนผสมมันเป็นพืชอย่างเดียว
ครับ พืชเชิงเดี่ยวก็
อย่าง
จะ
นาอย่างเดียว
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 แล้วก็ รับต่อมาก็มาทำเป็นไร่นาสวนผสมสามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ใช่
กี่ไร่ครับที่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้พื้นที่เฉพาะในโครงการโรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ลุง ยกที่ดินให้กับกทมยี่สิบห้าไร่เนี่ย
ครับ
ที่ตรงนี้เป็นโครงการที่ว่าเอาเฉพาะตรงนี้ ยี่สิบห้าไร่
ครับ
แต่ส่วนอื่นๆน่ะมันมันอยู่ห่างจากตรงนี้ก็จึงไม่สามารถจะดึงเข้ามาในโครงการนี้ได้ เราก็เอาเฉพาะยี่สิบห้าไร่เนี่ยที่เป็นโครงการหลักเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ อะไรต่างๆให้กับชาวบ้านหรือจะเป็นนักเรียนหรือจะเป็นใครอยากจะมาดูงานอยากสนใจแล้วก็มาดู
ครับ
เฉพาะตรงนี้
ยี่สิบห้าไร่นี่คือเรามีการแบ่งยังไงตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
คือมันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นสมัยอ่าอย่างกายี่สิบห้าไร่ตรงเนี้ยคือลุงลุงบอกตั้งแต่ต้นแล้วลุงว่าทำต่อมาจากพ่อแม่ใช่ไหมเพราะนั้นเราไม่สามารถที่พ่อแม่เขาทำแปลงไว้เนี่ยเราไม่สามารถจะมาจัดเป็นล็อกสามสิบสามสิบสามสิบแล้วก็สิบได้
อืม ครับ สามสิบสามสิบแล้วก็สิบ
นะฮะเพราะนั้นล่าในพื้นที่กรุงเทพเราเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องเรื่องแหล่งน้ำนี่มันไม่จำเป็นสำหรับในพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
นะฮะ เอ่อเราก็จึงเน้นนาข้าว กับสวนเนี่ยให้มากหน่อย
อืม
นะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องแหล่งน้ำเนี่ยเราก็ต้อง เล็กๆน้อยๆคือไม่ไม่สามารถจะให้ได้สามสิบได้
ครับ
ถ้าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดที่มันขาดน้ำจริงๆอ่ะมันมันก็จำเป็นที่ว่าจะต้องมีสามสิบ สามสิบน้ำจะได้มีใช้ตลอดปี
อืม
อย่างลุงนี่ต้องสูบน้ำทิ้งเวลาฝนตก
ครับ อืม
นั้นจึงไม่จะไม่สำคัญมากนะ
แบ่งเป็นไร่นาประมาณกี่ไร่สวนประมาณกี่ไร่
ไร่นาของลุงสิบสองไร่
ครับ
สวนเจ็ดไร่
ครับ
แหล่งน้ำห้าไร่
ครับ
ที่อยู่อาศัยไร่นึงมันก็รวมแล้วยี่สิบห้าไร่พอดี
อืม ครับยี่สิบห้าไร่ คำถามยี่สิบห้าไร่กับ ที่ดินในกรุงเทพมหานครทำไมเราไม่เลือกที่จะเอาไป ทำอย่างอื่นหรือไม่งั้นก็ขายที่ดินแล้วก็หาเอาเก็บไว้ให้เราอยู่แค่บ้านหลังนึงก็ได้ตรงนั้นมันจะได้เงินหรือว่าอะไรอะไรกว่าที่เราทำอยู่ตรงนี้ไหม
คือ อาชีพเกษตรกรอย่างลุงเนี่ยจริงๆนะลุงบอกลุงเรียน จบแค่ป สี่ เท่านั้นเอง
ครับ
นะเพราะนั้นจะมาบริหารเงินสี่พันเป็นพันพันล้านเนี่ยลุงไม่มีความสามารถ
อืม ครับ
นะแค่ลุงทำประกอบ อาชีพ หลักของลุงเนี่ย เงินลุงก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะเพราะนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปขาย ที่ให้ได้เงินเยอะๆๆมาเอาแค่ที่ที่ที่ชีวิตประจำวันเนี้ย
ครับ
ลุงไม่ได้เดือดร้อนเลยลุงไม่เคยไปกู้เงินไม่มีแหล่งเงินที่ไหนมาเข้ามีแหล่งเงินของลุงก็คือในแปลงเนี่ย ทั้งนั้นเลยแล้วมันมันจึงไม่จำเป็นไงตรงนี้ลูกลุงมีอีกต่อไปลุงก็ต้องมีหลาน
อืม
ถ้าเราขายทั้งหมดแล้วเราลูกหลานข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเขาจะทำยังไงเหมือนอย่างแปลงอื่นๆที่เขาขายกันตลอดที่สร้างหมู่บ้านมา
อืม
บางทีขายไปแล้วเนี่ยพอขายปุ๊บแล้วก็เช่าไอ้ที่ของเราเนี่ยจากที่เราซื้อเราขายเขาแล้วก็เช่าเขาทำกินต่อไป
ครับ
เหลือที่อยู่แค่ปลูกบ้านพอลูกออกมาหลานออกมาก็ต้องไปแยก ไปหาที่อยู่ใหม่มันดูแล้วมัน
เรา
มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเอาเป็นของเราดีกว่าของเราดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า <laughs> เพราะจากพื้นที่ตรงนี้ไปถ้าไปก็ไม่ไกลจากสนามสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็อยู่ติดกับถนน
ไม่ไกล ฉันมอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์ด้วย สะดวกแต่คุณลุงตัดสินใจที่จะไม่ขาย
สะดวก ไม่ขาย
ครับ เราทำไร่นี่ประมาณสิบสองไร่สิบสองไร่ที่เราทำปี
เฉพาะนา
เฉพาะนาใช่ไหมทำข้าวสิบสองไร่ปีหนึ่งทำกี่ครั้ง
สิบสองไร่ ปีหนึ่งลุงทำสองครั้ง
สองครั้ง เป็นลักษณะของการดำหรือว่าการ
หว่านเป็นนาหว่านเป็นนาหว่านปีละสองครั้ง
หว่าน นาหว่าน
คือครั้งแรกเราก็จะเริ่มหว่านประมาณปลายปลายเดือนธันวาหรือต้นมกราเนี่ย มันก็จะมาเกี่ยวประมาณเดือนเมษา เดือนเมษาพอเราเกี่ยวช่วงเดือนเมษาเมษาแล้วไป ทดเอ่อถ้ายังเร็วก็ต้นพฤษภาหว่านถ้ายังช้าหน่อยก็ปลายเดือนพฤษภาหว่าน พฤษภามิถุนาใช่ไหมพฤษภาแล้วมิถุนากรกฎาสิงหาต้นต้น
ครับ ครับ
หรืออาจจะเป็นปลายหน่อยมันอยู่ที่เวลาหว่านหรืออยู่ที่อายุข้าวของเรา
เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
ได้เลย
ได้เลยแล้ว
อย่างผลผลิตที่ได้นี่คือประมาณกี่กี่ตันกี่ถังปีหนึ่งที่เราทำสองครั้งเนี่ย
ก็อย่างของลุงเมื่อเกี่ยวไปรุ่นที่แล้วมันได้เก้าตันกว่าเก้าตัน สามสิบถังก็ห้าโลอะไรถ้าจะจำตัวเลขไม่แม่นเอาเก้าตันแล้วกันตัวเลขกลมๆกลมๆ
เก้าตันครับ เก้าตัน
และอีรุ่นนี้ก็คงจะไม่ต่ำจากเก้าตัน
รวมแล้วปีหนึ่งได้ประมาณ
ประมาณสิบแปดตัน
สิบแปดตัน
สองครั้ง
อืมก็เฉลี่ยสิบแปดถึงยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบนะคงไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเกือบเกือบเกือบถึงอะไรประมาณนั้นก็แล้วกันเอาว่าตัวเลขกลมๆที่ว่า อย่าเอาตัวเลขมันเป๊ะๆเลยมันคงคงจะไม่ได้
อย่างเงินที่เราลงทุนไปกับผลผลิตที่ได้นี่คือมัน มันโอเคไหม
ลุงปีนี้ที่ลงทุนไปนี่ก็เป็นข้าวปลูก กับปุ๋ย ราคาค่าแรงค่าแรงคนงานหว่านข้าวบ้างและส่วนใหญ่ก็ เราทำเองเราจะทำเฉพาะจ้างเฉพาะว่าง งานใหญ่ๆ
ครับ
เช่นว่าเวลาหว่านข้าวเนี่ยเราก็ จ้างเขาเขาเอาไร่ละห้าสิบบาท
อื
เขาจะมาสามสี่คนหว่านสักแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้วแต่ถ้าเราหว่านเองมันก็ได้แต่ว่าใช้เวลาเป็นวัน
ม
แต่ว่าแรงงานเรามีแค่นั้นเราหว่านแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นมาจ้างเขาหว่านเราก็ไปหารายได้อย่างอื่น อย่างหว่านปุ๋ยบางคราวลงทุนรุ่นหนึ่งสิบ สิบสองไร่เนี่ยลุงหมดประมาณ ไม่ถึงสามหมื่น
อ๋อครับ
ทั้งค่า ค่าน้ำมันค่าทำเทือกค่าข้าวปลูกค่าปุ๋ยปุ๋ยเราก็ใช้นิดหน่อยนะใช้เพื่อว่า มันไม่เหมือนก่อนก่อนนี้มันใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้มันมีปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยอะไรต่างๆมามาเสริมไอ้ปุ๋ยเคมีเราก็ลดไปแต่ไม่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เพราะว่า
อ๋อ ครับ
แต่ว่าจะใช้น้อยใช้มากอะไรมันแล้วแต่
อืมลุงนี่คือปุ๋ยชีวภาพนี่คือลุงหมักเอง
มาเอง
หมักเองด้วย บอกได้ไหมครับว่าผลผลิตที่เราได้ท่านถ้าเฉลี่ยเป็นเงินเนี่ยคือสิบแปดตันใช่ไหมครับเราได้กำไรปีหนึ่งเท่าไหร่
ก็อย่างกันรุ่นที่แล้วลุงได้ประมาณ แสนสี่
โอ้โห
แสนสี่รุ่นที่แล้วแล้วตัดตัด ตัดค่าแรงงานค่าปุ๋ยค่าอะไรไปประมาณสักสามหมื่น
ครับ
มันก็อยู่ประมาณเหลือประมาณแสนหนึ่งหมื่น แล้วปีนี้คาดว่าก็คงจะได้อยู่ไม่ไม่ต่ำจากนั้นเพราะว่า ราคา ราคาจำนำเนี่ยมันหมื่นห้าตอนนี้ตัดความชื้นมั่งอะไรมั่งลงไปว่าอย่างน้อยๆก็เหลืออยู่ประมาณสักจะได้สุทธิก็อยู่ประมาณ
ครับ